เยอะไปไกลไหม เฮ้ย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 เอาแล้วนี่นี่นี่ เฮ้ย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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเอาเอาที่อะไรน่ะ
ส่วนมันก็สิงอกไหมเขามาไหม เออ ส่วนนี้แต่ละ ส่วนปลาเออ เขาออกแล้ว ออกขึ้นเขา ติดยุก อ๋อเดี๋ยวปลาดิ้นเหรอ
เอาอีกว่ะเงี้ยตัวเดียวพ่อ เฮ้ยแม่แล้ว แม่แล้ว โอ้โห หมอไม่กลับ
รุ่นนี้ไม่ให้กลับแล้วรุ่นนี้
เรียกว่าไอ้เก๋าน้ำจืด ยัง ไม่นั้น
ยี่สุก
เอาขอบคุณ ลองส่งสูงเหรอเขาต้อง ให้แนวปลาแก้วยังเกิดขึ้นสู้ เอาเสียบชักยังกัน ค่อยๆเรื่อยๆครับบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเองวะ
เอาสูงกัน
เอาไงบอกข่อยบ่ฟ้าว เอาไง เอาใจแล้วก็ตายเลยเด้อเจ้าล่ะข่อยบ่ฟ้าวนะ เฮ้ยน้ำมันไปทางพุ่น เป็นเจียวเป็นเจียว เป็นอะไรที่มันลืมหมดอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC หากินหมานครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผม กับพี่กล เข้าหมายธรรมชาติ ที่ ฉะเชิงเทราครับเมืองแปดริ้ว ใช่ไหมบ้านสร้าง
เขาเรียกว่า สี่แยกเขตติดต่อเนี่ย
ฝั่งนู้นเป็น
ทางข้าม
ฝั่งนู้นเป็น
ทางข้ามฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา ตรงที่เราอยู่ตรงนี้เป็นบ้านสร้าง
ปราจีน
ลงธรรมชาติครับ ธรรมชาติจะให้คุณหรือให้โทษก็ตามชมนะฮะ
เฮ้ยธรรมชาติต้องให้ผม
อ๋อโอเค
ให้คุณได้คุณไม่ได้มากับผมเนี่ย
ว่าขามโคกไปทางไหนเนาะ ขามเขาพระพิหารมาสิ
ตียังได้ข่อยไป
ตีออกบ่
มองหันละ
ไก่เป็นไก่วะ
มองหันละ จำนี่แหละ กำลังดี
มีการเดินเข้ามา
เยอะไปไกลไหม เฮ้ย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 เอาแล้วนี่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  นี่ติดแล้วติดแล้วอุ้ยเร็วโยกนี่นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้
ไหนไหนไหนนะ
เฮ้ยอะไรวะหนึ่งอ่ะ
นี่คันนี้คันนี้
เออ ติดแล้วติดแล้วว่าต้องเห็นแห้งแค่ได้ยึดถ้ามันก็ติดแล้ว เออ
ผมมีกลออกกวนพี่น้องเลย เอามาลุ้นกันปลาอะไร
อยู่บ่ล่ะ
อยู่ครับ อยู่แล้ว
อยู่อยู่อยู่ โอ้ เอาไว้จูบมัน
เนาะตัวใหญ่อยู่
ถูกแย่มันไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่อยู่ เป็นปลากระแหทองตะเพียนทองครับ
มาแล้วเอาทองคำมาแล้วก่อนหนึ่ง
ปลากระแห โอ้ ปลาอยู่ไก่วะอีหลีวะ มันลอยอยู่ฝุ่นวะ เมื่อยบ่เท้า มาอย่างนี้คือมาตัวเดียวกูไปใส่ล่ะ หนีเมียมาเที่ยวสิตัว นะ เมียเผลอแล้วเจอกันสิ
ช่วงแรงเขาได้ เยอะไหนไม่มีของกระโดด วันนั้นเห็นเลย ที่ตกเข้าก็เลยมาลองดู เห็นที่ตกเข้าเลยมาลองมาตามดูพอน้ำขึ้นมันจะอยู่ว่าที่ตกอ่ะ ตัวมันหนีหมดอ่ะเดี๋ยวแต่เตรียมพอจะเข้าไป ทำไมเบา ว่าเขาก็ยังได้ แต่ผมมาเห็นครั้งแรกเห็นที่ตรงทางข้าเห็นเลยเข้าอยู่ น้ำขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย อะไรอย่างเอาแล้ว3 เส้นแล้วทอง สงสัยจะได้เกี่ยวหลังไอ้ตะเพียนนี่ละมั้งรอดู
มาแล้วผม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวเอาตัวนี้เนี่ยเกี่ยวหลัง เบ็ดชะโดมีอยู่
ไม่ใช่ว่า บ้านเมื่อบ้าน
ไม่น่าใช่ลุงนะดูจากหมวก ลุงต้องใส่หมวกยวน ลุงปล่อยน้ำใส่หน้า เฮ้ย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 เอาเลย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  เนี่ยเรายกนั่นแหละ หนัก
ของแท้ของแท้ครับของแท้
หนักวะหนักใช่ใช่ของแท้ ของแท้ของแท้นี่ของแท้ ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้า
ติดหยังว่าบ่หายเลย
มันอาจจะเกี่ยวพวกมันมากก็ได้
เกี่ยวขั้นขั้นไง
ใจเย็นใจเย็น ต้องเฝ้าเดี๋ยวที่ลงไปเอง
สู้แล้ว แต่มันลงกับเหยียบไปทางเอานิดนึง
นั่นแหละมันอาจจะดึงเอางูมันมานำ
นี่แหละขั้นนี้แหละขั้นไงนี่
นะ
นี่ขั้นนี่ขั้นนี้
นี่บ่
เหยียบเลยเหยียบเลย หมุนบนไม่เห็นมัน มันหมุนไม่สิวะ
เว้ยมันเป็นปลาไงเลยเว้ย ปลาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นดิ
เฮ้ย สบายบ่
บอตรงนี้แหละมันน่ะเบ็ดสองตัวเกี่ยวไอ้
เอาไปกันดึง
เอาหมุนแล้ว
ดูได้บ่
ต้องหมุนแล้ว
เฮ้ยโอ้ฟังเสีย
ไม่ใช่ปลายังวะ
ปลาตะเพียนไงวะ
ปลาดิ้น
ฮะ กีตากวะเนี่ย
เฮ้ยผมเมียนปะ
เฮ้ย
ปลานี่วะ
ปลานิ่น
ผมเมียน นกเขา
โอ้
นี่พี่น้อง ปลายังก่อ ปลาคม
จักของเขาปลาอยู่นี่เนี่ยมันเป็นปลา
เอ้าดู
ปลายังอ่ะปลาอยู่นี่แหละ
ปลาคม
เอาจับเบ็ดดีบัดเนี่ยเริ่มแล้วเด้อพี่น้องคือไป
มะโม่วะ มะโม่วะ
เออมันมีอันหนวดมีหนวดทั้งใส่ นี่แหละของตัวใหญ่อยู่นี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปึ๊บเอาเลย นั่นละ
คือเบาแท้ ที่อยู่กลาง พุ่งเลย
ปลาตัวน้อยมันก็บ่ดีแห้งละ
เดี๋ยวนะพี่เว้ย
เออ
มั่ง
พวกนี้ใส่หอดคู่ทั้งเลยหอดกะละมัง
ของพี่น้อง ตัวนี้เป็นปลากระมัง
เขาก็ตอบกลับไป เป็นว่าเขาก็ตอบกลับไป ไปเลยตามแล้ว เอาคิดอะไรน่ะ
ใกล้ๆ น่าจะเป็นปลาขาว อยู่เลย อยู่เลย
เอาต่อยอ่ะ
อยู่เว้ย โอ้กับมั่งไง
ยก
โอ้ยปลาผมคือเอา
เอาปะปูนั่งเนี่ย
ปลาพรมตัวที่สองครับ ตอนนี้ เป็นเวลา 11:51 น.ครับ ตัวที่เราตามหาไอ้รถถัง เมือง แปดริ้วเมืองบ้านสร้างนี้ยังไม่เจอนะฮะ ก็มีแต่ นานาที่ เข้าประจำเขา บอกได้เมื่อวานก็ได้2-3 ตัว4 ตัว 5 ตัวก็ว่ากันไป แต่ของเรายังเงียบครับ ก็จะมีแต่ตะเพียนทองแล้วก็ปลาพรม ที่เราได้นะครับ
ตกแล้ว
ตอนนี้ก็เวลาใกล้เที่ยงแล้ว
เนี่ยคันนี้ ดูคันนี้นะ ผมขยับคนขยับไปพร้อมนะ นั่น เห็นบ่แต่บ่ให้ขยับผมปลาบ่กินยังวะ มึงดีๆรอดไตรอดเทิงหมดไหน เห็นบ่ บอกให้ขยับผมก็ปลากินแล้วมันยันหนีจากมัน บ่ถ้าได้กินอยู่ทุ่มนี่สิเลิกแล้วบ่มันว่าเอาเลย
แห้งยกไปใส่หมองป้าหกบัน
ยกขามเลย ตัวน้อยๆนึงยกขามรถ
เอาคมอีกแล้วมั้ง
ยกวืด วืด
บ่ยอมขึ้นบ่ยอมขึ้นไอ้ที่ทกแค่ที่ทก
เฮ้ย ใจเย็น
ไอ้เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยพัก
เข้าป่าแล้วครับ
เดี๋ยว เฮ้ยตัวป่า
อยู่นั่นละอยู่นั่นอยู่ จะได้กระไดลง จะได้กระไดเปียก
แต่อยู่ว่าอยากให้มันกัน
บาดนี้แหละบาดเจ้าจะได้ ป้าแจก ไปกดในโลกเด่นน้ำอีนี้พี่น้อง มันเป็น นั่นปลายังอยู่นี่ ไปวิซ่าลงน้ำมันเสือแบบว่าไม่ได้เสียไปของเบ็ดซะ ปลาที่ลุกนี่ ไปรถส่วนไปรถ เออไปรถ ยานอยู่อ่ะ
โอ้แม่น มันสิบ่ตื่นมันหนามน้ำนะ
หนีส่วนเลยเหรอวะ
ส่วนมันอยู่ในฝั่ง
ส่วนนักขุดเนี่ยเขามาเนี่ยจะไปทั้งนี้มันติดต้นไม้ดิ เขายังติดอยู่ ส่วนมาจากข้างนอกเนี่ยเขามาเนี่ย เออ ส่วนนี้กันละ ส่วนปลาเออ เขาออกแล้ว ออกคือเขา ติดอยู่
อ๋อเดี๋ยว
ปลาดิ้นเหรอ
โอ้ยปลา พุ่ม
พุ่ง
เดี๋ยวจะพ่อ
ก็ไปถึง โอ้ยมันไปที่ตก โอ้ เอาไอ้สร้างปลาดีๆไอ้มันได้ลงเหรอ นึกว่ายี่โสครับมันเป็นปลาพรม เหมือนเดิม
ปลาพุ่งเหมือนมันจะเข้าปลาเข้าพุ่ง
นั่นเอาเลยเอา เออตวัดน้ำตรงนี้
ตวัดน้ำตรงนี้ต้องเอามีดตัวนั้นมา แล้วบ่สีมันบ่กินได้จ้ะ
คันเดิม
นั่นแหละดีแล้วแหละ คันบ่สีบ่กินยังวะ
คันเดิม ก็เบาแล้ว
วันนี้ต้องตีให้มันตกหมองเก่าอ่ะ กินหมองได้ตีให้ตกหมองหัน มื้อนั้นคือกันกินแต่ขั้นเก่าก็ได้ทีแหละเหลือกันนอนเคลียร์กันอยู่ ตั้งขั้นไว้ มาพุ่ม น่า สวยงามพระรามหก
พรมอีกแล้วครับ พรม
มาชมสักที
ปลาพรมปลาแม่น้ำนะ
ครับ
ครับ แต่มันตัวใหญ่แค่ได้แค่นี้เหรอ
โอ้ย
แค่นี้แหละ
เป็นโลก็มีนะ ในเจ้าพระยา คน ตลอด ดูด้วยดูที่ขยันเอากันพก ชุดพร้อมลงน้ำครับ
โอ้ยมันคือแห้ง คือแห้ง
โอเคแล้วนะเสียง
อุ้ย โอ้ยมันเป็นลากไอ้เบ็ดหมูเข้าเจ้าขึ้นมาเนี่ย ทางไหนวะ โอ้
ชมมาอีกแล้ว
I from
เก็บขั้นลงอย่างนี้แหละนู่นขั้นลงอย่างนี้แหละ เดี๋ยวขโมยพันกันเลย
โอ้แท้ที่เอามาตักเอาป่า แท้ที่สิมาตักเอาป่าเฮ้ย
ผมอีกแล้ว
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวเนี้ย
ผมอีกแล้ว
เอาเออร้อยผมอ่ะก็ได้เช็ดเท้าอ่ะ
ผมมา
พรหมาจโรกาธิปติ สมัยที่สามว่ะ
นี่ครับ ตัว ไซส์นี้เยอะวันนี้ ปลาพรม
ไหนบอกว่าเหยื่อหมด โอ้หน่อยพอมั่งนี่แต่ก่อน นี่ปะ
ตัดเอาอันนี้ก็ได้
มันส่งสีหน่อยไปป่ะเนี่ย
ตัดเอาอันนี้รอดมากไหนก็ตัดเอาเลย
นี่ไง
ก็วิ่ง
เรียนไปเรียนมาหันมาเนี่ย
ก็วิ่งห้อยตรงห้อยหูแล้ว
โอ้ยใส่ตะกอวิ่งดีกว่าป่ะ
แดงอ่อนเนี่ย
ฮะ ใส่ตะกอวิ่งว่ะเนี้ยตัวเดียวพ่อ อ๋อ เฮ้ยแม่แล้ว อ๋อ แม่แล้ว ของจริง ของจริง ใจเย็นใจเย็น ของจริงเสียบที่ปัก ของจริงเสียบปักนี่ของแท้ เข้าบ่ายจริงๆด้วย
โอ้โห
ใจเย็นเด้อใจเย็น
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหดึงคันครับไม่ติดไอ้นั่นไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวกลัวมันเข้าป่าดิ
มาออกมาเข้าปลาจริงด้วย
อ๋อเอาเนี่ยตามลงเนี่ยปะ
รุดเหรอ
ฮะ เฮ้ย
รุดแล้ว
โอ้ย ตายแล้ว
หลุดไปแล้วครับ
ใส่หอมใส่กระเทียม
โอ้ยไอ้กวนเข่าตัวนั้นนี่ เข้าขนาดนี้
เข้าป่ารุดเลยเหรอ
ไอ้กวน ไอ้ที่เบ็ดยืด
โอ้ย ให้ดู ตัวเบ็ดก็รู้ โอ้สีเตตาแต่พอ ต้องเอาเบ็ดเอาดูที่ตัวเบ็ดก็รู้ ดูที่ตัวเบ็ดดิ โอ้ย
โอ้โห เสียดายมากเลย
ดูตัวเบ็ดดิ อยู่ง้างไหม
เบ็ดไม่ง้าง
ฮะ
ไม่ง้างแต่เบ็ดก็เล็ก
หลุดปาก
ครับ อุ้ยหัก
ฮะ เบ็ดหัก โอ้ งั้นไอ้ตัวเล็กกูตัดทิ้งเลยไม่ใช้แล้ว
เบ็ดหักครับนี่
ตกไว้มาทิปตรงนี้เบ็ดไม่ได้เรื่องยาวมาใกล้
เบ็ดตัวเล็ก เบ็ดสายคลองที่ผมตีที่คลองอะครับโหเสียดายมากเลย ดึงแรงมากด้วยเห็นไหมเมื่อกี้จังหวะเนี่ยดูตัวเบ็ดเนี่ย โอ้ย
เบ็ดโนเนมอย่ามาเล่นกับมันของเนี่ย
แล้วเป็ดตัวใหญ่ๆมันก็ไม่เข้าด้วย ไม่เข้าเบ็ดตัวเล็ก เบ็ดหักเลย
ตัดสินเลย
ว่า
ผมกา โอ้ ปากกับไง
โอ้โหหมอตะกลับ
ปากกา โอ้โห หมอไม่กลับ
รุ่นนี้ไม่ให้กลับแล้วรุ่นนี้
จะเรียกว่าไอ้เก๋าน้ำจืด ปลา โอ้โห ปลาเก๋าน้ำจืด
หมอตะกลับ
หลานผม ปีที่แล้วไปยิงขายอยู่ไอ้เข้าหัวกด ได้คนเห็นก็นึกว่าปลา มินใหญ่
ปลาเก๋าน้ำจืด
โอ้โหนี่กินอิ่มเลยคนเดียวที่มี โรยเกลือย่าง คนเดียวอิ่มเลยเนี่ย เดี๋ยวลงน้ำอีกแล้ว
ขึ้นตรงนี้ให้จงได้โอ้ยถอดกางเกงอีกรอบพวกคุณเนี่ย ไหนดิไหนตัวมัน
ขอดูหน้าหน่อยสิ
ยัง ไม่นั้น
ยี่สุก
ขอบคุณ หน้าตามันเป็นอย่างนี้
หลุดพอดีเข้าสวิงเสร็จ
ยังไม่หลุด
หลุดแล้ว
นี่นะ
หลุดแล้วเอาสวิงให้ตาไป
ขอบคุณมาก
นี่ครับโห ยี่สก หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
หน้าตาเป็นอย่างนี้คนเอาขึ้น
<laughs> ประมาณ2 โลกว่าครับ ของเรายังไม่มี
ของเรามีแล้วหลุดไปก่อน
<laughs>
โอ้ยเนี่ยเห็นไหมดูมัน
หลังจากหักไปแล้วก็มาดูใกล้ๆหน่อยดิเดี๋ยวตาม นี่ โอ้ยอ้วนตึ๊บเลย ตัวใหญ่
3 ตัวที่ตัวเดียว
ใช้ได้ เข้า3ได้1ของผมเข้า1 <laughs> ไม่ได้
ของผมมันขาดสิ
โอเคเดี๋ยวตามตัวต่อไปครับ
ช่วง
บ่าย 3 กว่าโอ้โห มืดน่ากลัวจริงครับ สมกับมันแดดแล้วผมบอกแล้วว่ามันเป็นแดดฝนเนี่ย ตาแกจะกลับแล้ว ส่วนเราก็รอนั่งเล่นฝนสักครู่นะพี่กน เพราะเรายังไม่ได้ยี่สกเลยอะรถถังที่เราตามหาเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย เข้าครั้งเดียวเบ็ดหักก็เงียบเลย ส่วนของตาก็ เข้า 3-4 รอบได้1 ตัว1 แต้ม ไซส์2 โลกว่าๆครับเกือบ3นั่นแหละปลาตัวอ้วนดีมากเลย
ห้าคันเหลือคันเดียวลองดู
<laughs> ขาดจะไม่รู้จะซ่อมแซมยังไงแล้วใช่ไหม
จนหมดอุปกรณ์อ่ะ
อุปกรณ์จนหมดอ่ะขาดเยอะมากเลย
หากได้5 ตัวนี่โอ้โห
ถ้าเข้าถ้าได้ทุกตัวนี่โอ้โหเป็นแบบ คุยได้เลยแต่10-20 โลเนี่ย <laughs>
10 โลตีไป10 โล
เราต้องตีมาจากฝั่งโน้นตรงๆอ่ะมันถึงจะ โอเค
มันย้อนสายมาไงที่มาแล้ว
ส่วนของผมก็ยัง
อย่างนี้มันตีไปตามน้ำ
รอต่อไปครับ เสริมเหยื่อชุด2เข้ามาแล้ว
ตีมาทอดสมอก็ดีเนาะ
เหยื่อหมดไป1 ถังแล้วครับ ถังที่2เสริมเข้ามา
ตีมาทอดสมอแล้วก็
ใช่
ลง
ว่าตอนนี้ก็ กี่โมงครับ 15:42 น.ครับตอนนี้ เดี๋ยวเรา รอดูสักแป๊บ สักชั่วโมง2 ชั่วโมง 5-6 โมงประมาณนั้น เพราะที่บ้านก็ไม่ไกลก็ประมาณ10
เดี๋ยวกลับไปตั้งหลักใหม่
กิโลครับจากตรงนี้ไป บ้านพี่กล อ่ะ ตามชมต่อไปครับเผื่อจะมีช็อตเด็ดๆตอนเย็นๆผมว่าปลาน่าจะเข้าตอนเย็นเนี่ยครับ ตามชมครับผมถ้าฝนไม่มาไล่แล้วก่อนนะ ไล่ก็ไม่เป็นไรรถเราจอดอยู่นี่เราเข้ารถก็ได้ครับ โอเคครับ
เป่าตีลงไปเดี๋ยวมันจะเปียกฝน เอา เนี่ย โอ้ไงดีเว้ย2 กิโล
3 ตัวโลเลยรุ่นเนี้ย
หัว
ป๊าดจะดู แม่ฟอกเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ตัวนี้ไงเติบอยู่มันจะเชื่อมทำเนี่ย
ไปอีการบ่
เดี๋ยวปัญหา ของมัน ปัญหาเป็นยีซกไฟที่หก
อีกายแล้วครับพี่น้อง
ฮ่าฮ่าตัวบักใหญ่เลย
นี่ครับ
โอ้ยบ่ได้อัน ยีซกกระสร้างถ้วยแต่ยีกาตัวใหญ่ๆซ้ำนี่ แซ่บกว่า
แม่นอยู่
เอาอีก 50ตัวเว้ยครบร้อย
นี่ครับ เบล จัดไปสัน เดี๋ยวเรามาสรุปแต้มกันดีกว่าครับ ไปดีครับมา จับส่งได้หลาย
โอ้ ถนน ทางปูนน่ะเท่เว้ยเดินกระเด้งกระเด้งกระเด้งอ่ะ โอ้โห100 กิโล
ไปของเลย
ตัว หน่อยเสมออ่ะ พวก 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 หน่อยเสมออ่ะ
โอ้
หัว
ว้า
นับ
วันนี้ คงต้อง ลากันเพียงแค่นี้ครับนี่ งานของเรา โอ้ยจะชอบไปที่มากเลย หมอตะกับนี่ใหญ่จริงครับรุ่นฝ่ามือเลย ก็ไม้นี้ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับ วันนี้ก็
เดี๋ยวมีไอ้ข้อชะโดมาวนอ่ะ
<laughs> ชะโดเยอะมากกองนี้ แม่คอกผ่านไปผ่านมาทั้งวันเลย
มาแล้วเนี่ยมันจะมาปิดแมทด้วยเนี่ย
ก็สำหรับวันนี้ น้าใจกับพี่สกลก็คงต้อง จากลากันเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าเรามาว่ากันใหม่ คืนนี้เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ แต่คิดว่าน่าจะมี ภารกิจกันอยู่แหละ กับพี่กลกับน้องกัดหรือเปล่าไม่รู้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มันหมานรวยๆเด้อใครกดไลค์กดแชร์ให้กันนะใจ